เบิ่งใส่ระบบกระปุก
คุณมองไม่เห็น
นี่ค่ะ พี่นาลีเราเป็นคนคุ้มนอร์เวย์คือกัน
นะไอ้นี่มันจะต่ออีกละ
พี่นาลีกับแม่ข่อยซื้อจ่อมค่ะ
อุ้ย
ผู้ใดมีปัญหา
ไม่ยิ่งใหญ่
แก้วหักเอามาติดต่อได้อีก
ผู้ใดมีปัญหานะคะต้องติดต่อคนนี้เราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลค่ะ
กวนเนาะ เฮ้ย
แม่น
เพราะว่าคันป่วยมีโรคหยังฮู้หมดทุกอย่างค่ะ
จริงๆแหละ คนมาจิกอ่ะ
ผ่าตัดตายว่ามีพูด
แก้วหลุด
เออ
ตายว่า
มันทำให้หายจาก
เบิ่งแน่ เราอายุหลายแล้วได้แต่ว่าหน้าตาคือยัง 18 เลยนะ
ไม่มีด้ามเลยด้วยเนาะแล้วมันติดเสื้ออะไร แค่นี้
ต้องถามเคล็ดลับกับเราเด้อค่ะเด้อ
เนี่ยมันหลุดเนี่ย
ร้อยละ 10 ร้อยละ
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวมันทำให้ที่จับหาย
7จ้ะ เคล็ดลับ
หมายถึงปล่อยหรือว่ากู้
เห็นไหมเอามาต่อเนาะ
เอ้ย กู้เขา สั่น
บอกบ่ได้เพราะมันเป็นความลับค่ะ
บ่ได้บ่ได้ บ่รับตัว
เออเนาะบ่ได้เจอกันโดนเอามาจ่ายค่าโตข่อยบ่เพราะว่าเจ้ามาอยู่ซ่องข่อยเจ้าต้องจ่ายค่าโตมาอยู่ซ่อง
เดี๋ยวเขาสิบ่ครบเดี๋ยวเขาสิบ่ครบ บ่กัน ตัวใจายซ่องเฮาก่อนบ่ตัวถ่ายรูปเฮาแหมตัว
อ๋อบ่อ๋อข่อยต้องจ่ายบ่เอา20
อนุรักษ์เด้นี่
บาทแม่นบ่เอาบ่มีเงินรูดการ์ดแป๊บโป่งก่อนแป๊บโป่งเจอกัน บ้านพี่นั่นแหละค่ะ มีคนเปิดประตูให้เรียบร้อยค่ะ
Welcome ค่ะ
นี่คือบ้านพี่นันนะคะ อยู่ในใกล้ๆพยุหันค่ะ โอ้
ไม่มียืนเอายืนเล่น
เราก็จะรอคิวเราจะมา
วันนี้มากับผู้หญิงตัวเล็กผู้หญิงชาวอำเภออะไรนะ อำเภอละหารทรายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด แล้วมีแต่คนชอบรัก
ใครอยู่ละหารทราย
ไม่เคยโกรธไม่เคยโลภไม่เคยหลง นะ ปั้นจากหัวใจเขาเลยลูกชิ้น ถ้าบางวางบ้างเขาปั้นมือไม่ได้เขาเอาใจปั้นแทน เหรอเราโฆษณาลูกชิ้น โอ้ไม่พูดอ่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ นี่นะคะตะฟู
ค่ะ หลังจากไปกินข้าวบ้านพี่นันแล้ว เราก็สิออกมาเบิ่งเด้อค่ะว่าซอยคาโยฮันตอนนี้เป็นจั่งใดค่ะ เพชรก็สิพามาย่างค่ะ ว่าสภาพคาโยฮันช่วงโควิด มีคนหลายบ่ค่ะ
จะเข้าไปร้านอื่นด้วยหรือเปล่า
ปกตินี่คนหลายหลายค่ะ เพชรก็พาไปเบิ่ง ที่ขายของแบรนด์เนม แล้วก็ขายเสื้อผ้าต่างๆค่ะ จากนั้นเราก็มาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับทุกแรงกำลังใจที่ติดตามก็ให้กำลังใจกันมาค่ะ สำหรับคลิปเที่ยวเมืองออสโล ที่เพชรตกค้างไว้เนี่ย ก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ